ับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมตทิวเกมเมอร์นะครับผมอยู่กับผมนะครับนายแมตทิวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมมินินินจานะครับผมเป็นเกมแนวแบบว่าแอคชั่นน่ารักกรุงกิงกรุงกิงนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ไปเลยครับเวลาที่เดินทางสู่ความชั่วร้ายก็ปแปลไม่ได้แล้วปแปลไ,ไ,ด,ลปปลไ,ได้ครับ <c oughs> The dark castles he had built <laughs> were abandoned, <laughs> and slowly fell into ruin. And the villagers across the countryside no longer lived in fear. As the years so The secret of the powerful magic was hidden away in ancient shrines. And the people yeah. of the villages and towns went back to <laughs> finding about their daily lives. Then one day, something changed. Terrible storms began to brew over the mountains <laughs> on the distant horizon and earthquakes began to appear in the floodlands. Looking down from the mountain, <laughs> to the A <laughs> ninja master could see that something was terribly wrong in the world. <laughs> the animals were seen fleeing for their lives. <laughs> some spoke <laughs> <Some more> of mysterious spirits hunting and punishing animals. ปกป้องโลก,กับจากพวกเออ่ซามูไรปีศาจที่มาจับพวกสัตว์เนี่ย,พเ,ยเพื่อให้เป็นยังไงวะวก็คือมันจะถึงจุดจบของโลกครับก็คือสัตว์บนโลกเนี่ยจะกลายเป็นไอ้เียพวกนี้หมดเลยนะครับผมเน่ยนั่นนะสัตว์ทุกอย่ออางจะกลายเป็นซามูไรหมดเลย มันจะสร้างกองทัพเพื่อครองโลกอะไรประมาณนี้ผมว่าบอสน่าอยู่บนเรือาสตรนะทำให้เกิดความวุ่นวายโอ้แต่ยากจริงว่ะไม่น่าอ่อนในกรีเลยแล้วผมเก่งในกรีนี่พวกคุณคงอยากแบบว่าสนุกกันเนื้อเรื่องมันนะผมว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะสนุกมากเลยนะวิดาคัสตินตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ Okay, the no Ninja Master knew none of this yet, though he knew that something must be done to get to the bottom of this mystery. the balance of ninja, he never allow himself to break. A decision was made. The Ninja Master sent his most skilled ninja on a quest to discover the source Many suns and moons passed, and no word from the Ninja returned. The master sent an another of his best. But again. Nothing. Nothing. Again and again. And again, and again, and again. But again and again. <coughs> Not one of his agents returned. Soon, there are only two ninjas left. And then on such that perilous <coughs> quest. อะไรวะตัวน,นี้เนอะนี่โว้ยอ่อนนังกิตแล้วงเสลอมาแปลอีกโอ้ให้ตายเลยครับผมเปิดฉากมาแล้วก็อยู่ตัวเอกของเราครับตัวเอกเรานั่งสมาธิรี่มึงนั่งหลับวะนัญญ่งหลับอ ทำไมมึงซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ยพระเอกทำที่ดีมากเดี๋ยวไปเราเดินทางแล้วไปสู่เอ่อสู่ความเวงวังอันไกลโพนเนี่ยไม่ใช่ทุยเพื่อไปตามหาเพื่อนนินจา <laughs> เามีตอนแรกเราต้องออกตามหา,อามเออซาซุมิ A a the samurai were like apparently hunting oh. animals and taking them deeper into the jade stone forest. The only thing that lies in that direction is the old castle. But that fortress has long been abandoned. I ah, I need you to quickly finish your training. You must set out down the mountain and travel to the castle. Up there you will find some answers to this riddle. to help you on your journey, the tengu have woven you some special huts at my request. these are no ordinary things. But they have been made of a special weave which can turn an arrow, among other things. hurry to the dojo and speak with them. He will complete your training. when you are finished, oh, shit, i will you the อาจารย์อีกคนหนึ่งนะครับที่ลงฝึกจูโดโอ,อะไรเงี้ยกูแปลใช้แค่นี้แหละนะความสามารถมีแค่นี้เศร้าใจจริงเลยจริงๆนะผมก็อยากจะแปลให้ได้มากกว่านี้แต่สุดความสามารถตัวก็ขอไปด้วยนะผมเพราะเรื่องรื่งก็อาจจะไม่สนุกนะมันเรื่องรล่าไมนสนุกนะแต่ผมว่าจ,จะแปลไม่สนุกก็ได้แปลแม่งติดๆขัดๆเงี้ยทำไงได้คนมนเรียนบันน้อย <c oughs> เอาไมไ่แค่สองดวง่ยเอาให้เต็มดวงเลยด,ด,ดีล่ะมามีกล่องให้เก็บเก็บของกันนะาะไดโอชิมาหนึ่งขวดอะไรครับผมสวัสดีคุณช่างกุแปรไม่ได้ครับมึงแค่บอกว่าสวัสดีสวัสดีเช้าวันใหม่ ตกน้ำอีกอเก็บดาวกระจายกอนขาดไม่ได้เป็นนินจาต้องมีดาวกระจายถูกไหมครับนี่ดูความแม่นครับดูความแม่นมมมลูกผ่าอะไรวะเ,ออเดี๋ยวมันจะโดดไปไหนจะเก็บเห็ดอ่าเฮ้ยมูส เดี๋ยวโมพูดพังทำเพลงครับผมรีบไปหาอาจารย์ที่ที่นี่ครับผมลองฝึกจูโดนเลยเดินทางลัดเลยเฮ้ยมีแมวด้วยมีแมวด้วยครับผมแมวน่ารักแมวน่ารักเดี๋ยวเกือบตกน้ำอีกแนละ้วข้างสะพานยังมีเห็ดโอ้ยนี่เก็บของก่อนนะ น่าเหรียญนะผมอ๋อแมวแมวไปแล้วอ๋อต้องเก็บดาบเพราะไม่งั้นแมวจะกลัวนี่แมวไม่กลัวละพี่เจโปพี่เจโปทำไมพี่เจโปไม่รักเด็กๆเลยเก็บเหรียญนั่นโอเคครับผมเก็บครบแล้วไม่ได้ครับผมไม่มีมังกรด้วย สวยเนะ่อะไรนะอ,อ,อ่ะสมอกบอมเหรออาจารเขาจะสอนแล้ววะอะไรครับกดสามขึ้นมาครับผมกดสามขึ้นมาโอเคครับเนาะเป็นไรไม่สะทกสะท้านตายสิบปีน้องไฟร้ามพี่หัน สิบปีน้องสิบปีเอ้าสตันละตายสตันตีนะผมคือในการเดินทางเนี่ยมูฟเมนต์ฮุเฮอรี่ทูเดย บัตรแดทูสติวทามีโอเคทั้งแม่งคือกดอ e. ีกดอ e. ีเพื่อนำทางนะับนั่นไอสัตว์คุณเห็นที่ผมเห็นไหมครับผมเมื่อกี้ครับผมประตูเปิดเองครับผมไม่อาจจะไม่ใช่พลังงานบางอย่างครับยุคนี้อาจจะเป็นยุคเริ่มต้นเลยนะครับผมที่เขาเริ่มใช้ประตูอัตโนมัติแล้ว <laughs> เป็นยุคไฮเทคนะครับผมเกมนี้อาจจะไม่ได้ย้อนยุคอย่างที่คิดนะ อเดียวายอะไรของกูวะเนี่ยอ่าขึ้นมาเก็บของนะผมสังเกตว่าเมื่อกี้ที่กดช่องเก็บของนะผมจะเห็นเบ็ดแล้วผมวันนี้ผมจะพามาตกปลานะะฮะเฮ้ยมีปลาพอดีเลยอ่าไม่ได้ลนะเปิดช่องกันใส่เบ็ดใส่เบ็ดเกี่ยวเบ็ดถุยตกเบ็ดนะผมอือแดกง่ายเนี่ย ้านตกเป็ดเนี่ยผมไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญร้่นการตกเป็ดมากว่าร้อยแปดสิบปีครับผมจบมาอย่างเยวเลยเยวคืออะไรวะ <laughs> เก็บเดี๋ยวมาทานนิ้วก็จะตกปลายอย่างเดียวเลยเนี่ยขอเสียเวลานิดนึงครับผมมันมีแค่นิดเดียวเองได้ซูชิมาไม่มีวาซาบิแถมเหรอมันไม่อร่อยนะเว้ย กินซูชิไม่มีวาซาบิเนะี่ยเป็นการกินซูชิที่อัปปีมากครับผมไม่มีวาซาบิเขากินเปล่าๆด้วยแล้วเป็นซูชิปลาด้วยนะเอา้าเมื่อกี้กูตกหมดแล้วปลามันโผล่มาจากไหนวะปลามันแพร่พันธุ์เร็วมากนะฮะเออว่ะเมื่อกี้มันปลาอะไรวะปลาคาร์ฟนี่ยวะ่ะแม่งแดกของแปลกอะซูชิปลาคาร์ฟเซ็ตโด อ๋อก็คือสารพระภูมิเนี่ยจะเป็นจุดเช็คพอยต์นะน่าเช็คพอยต์แล้วเขาเปิดประตูให้แล้วเราก็ขอหวยโอเคสะบัดนิ้วนะฮะไปอืมก็จริงๆแล้วผมก็แคสไปแล้วเทปหนึ่งอะครับผมแต่ผมผมลืมปรับเสียงเกมให้มันลงมามันก็เลยเสียงดังอะ่ะก็เลยต้องมาแคสใหม่นะ คิบหายเลยฮะเก็บของกันน้อไปหางห้งแ้คผมไปสู่แสงสว่างเส้นทางผูกขนขามาสิวะยังอีกยาวไกลนะอือกูพูดเยอะไม่ประติดประต่อกันเลยเดีย๋ยวพูดเรื่องนั่นเรื่องนี้คนแคสเมานะคนแคสเมา เช็คทอยส์ถามฝั่งไหมคเอ้า,า,อาให้เดินทางแบบราบเรียบบ้างไม่ได้ไงคุูฟันอะไรอ่ะเดินทางแบบราบเรียบบ้างไม่ได้เลยไงวะหรือว่า ปัดโลด,ดาครับเป็ดพื้นโลโอ้นี่ตูดโอ้มังกรไม่ใช่นะไม่ใช่สกายลินตรงนี้มีเห็ดใส่หมวกก่อนใส่หมวกดิเออหล่อแล้วเดี๋ยวบอกเออกดสเปกบาร์กดซ้ายขวาเอาเฮ้เอาเออ,เอ,อได้แนละ้วควายจะได้โอเค เดี <t behaviour> yeah! well <or> ๋ยวเมื่อกี้กูใส่หมวกกับแมคเขาสินงถอดหมวกกับวะเพื่อนเราแม่งรั่วนะดีใจแรงหนักเนี่ยทำเหมือนไม่เคยเจอกันฝึกวิชาเขาฝึกด้วยกันบ้าบินแล้วเนี่ยคนดเหกกันอ๋อมันคือการย้ำคำสอนนะครับผมที่ตัวแกไม่สอนเราเอะอ เร็วๆดวิตรงนี้ผมคือวิ่งไปแล้วสเปกบ้านนะวิ่งไปเอา้าทำไมไม่ได้่ะครับไปแล้วอืออย่างรอครับผมคำนับกนะ่อนนะอือม,มีมารายาทมารายาทตีครับเนี่ยเอ้ยไมนมองหน้ากูงั้นนะเลยเฮ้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 ยเกมวะไม่ใช่นะผม,ผมก็เป็นเพื่อนรักกันเพื่อนสนิท กอเดินทางมาถึงน้าลงจิโดโ์วจิโดว์เอ่อเจอาอาจารย์ผมปม่บปิ้ยูนอติงคือเขาขอคุยกับฟุตโตะโอเคโอเคเขาคุยกับฟุตโตะเสร็จเราก็มาสู้กันต่ออยากดูฝีมือนะครับผมอยากดูฝีมือพี่เบิ้มเรา สุดยอดมากเลยเฟิตโตต่อไปเราก็มาที่ตัวเอกของเราครับพระเอกของเราโอเคมูฟวิ่งอยู่อ๋ออ๋อเป็นการโจมแบบนินจาครับผมสเตลครับตุยหลังไหมตายอะไรครับอาจารย์กูเลอกกินได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคครับขาลบพี่โอ้ มันช่างจา,าเธเหลือเกินอ๋กดคิวก,กดคิวนี่เธอเป็นการโจมตีหลายๆตัวพร้อมกันนะสุดยอดมากเลยฮีโร่โอเคฮะไปต่อครับผมเพื่อเป็นงานไม่เสียเวลาครับเราจะรีบดีบไปครับอือพ <laughs> าวิ่งพาวิ่งอีซอยยิกมากอะ ทางไหนวะโอเคคนระับไปด้านล่างนะผมไปด้านล่างนะเมื่อกี้เป็นทางลัดครับเฮ้ยนะสุขภาพช่วงนี้แม่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คนมันอยากแคดโอ้โหแม่งเอ้ยกูพูดก่อนเขไม่ได้กูเลยจะบน่นนี้บนดูก็าฝังเลยโอ้โหมหอีกแล้ว ให้ชีวิตพี่ลาบตื้นหน่อยได้ไหมไอสองไอสองให้พี่เดินสะดวกเถอะเก็บดีไม่ทนันครับผมอีกสิบป,ปีครับ โอเคครับ okay. เราก็ได้คำภีมาหนึ่งเล่มน,นะครับผมเราก็ได้พงศิษฐ์เราก็ได้นาโปมาหนึ่งเล่มทุยอืม <c oughs> อ๋อเปเปอร์บอมไอเ้เปเปอร์ที่แปลว่ากระดาษปะวะ <c oughs> ไม่ใช่นะแป๊บหนึ่งนะับผมจะยังไม่ไปไหนนะครับผมเี้าว,ว่าข้างหลังต้องมีของ มีจริงด้วยมีองค์บากมันตามหาพระอย่างนี้มันเหมือนฟาคายเลยเนะี่ยนึกถึงฟาคายเลยกด F to spell เป็นการใช้คาถานะผมอะไรวะคาถาอะไรวะเอา้าติดไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ผีเสื้อให้ไปไหนเดีผมกระโดดข้ามน้ำนี่คือวิชาเน้นจะครับผมนั่นเห็นตรงนี้ครับผมต้องคลิกครับไม่คลิกไม่ได้ครับเพราะมันคือโคมไม่ใช่กูเกิลโคมบ้ามุกี้อะไรกูเนี่ยไปไปไปเสียเวลาครับผมท่านผู้ชมพ่าอย่าถือสานะครับผม ผมก็อาจจะแป๊กบ้างอะไรบ้างนะผมรู้สึกว่ากูจะแปก๊กตั้งแต่ตั้งแต่เปิดคลิปแล้วชิปหายแล้วนะฮะเฮ้เอา้าว่าจะไหม้เลยนะตกเลยตกจนได้มีของให้เก็บเก็บของกันผมว่าจะไหมแล้วนะครับแต่ผมก็ทำไม่ได้โอ้เฟลอ่ะ <c oughs> ไปกันต่อคราวนี้นี่คือการแฝ่งตัวเป็นจน,นจางจริงแล้วจะมีการตกเด็ดในทงทันสิ้นเฮ้ยมีดอกอะไรอะมีดอกเก๊กฮวยนะครับไม่ใช่ดอกอะไรไม่รู้อะเฮ้ยหินหินมะอําอย่าปวดเลยมาไ,ไม่หาผมยังพยายามจะเล่นบ้าไปแล้ว เดี๋ยวกันเออวางดอกไม้แล้วตั้งจิตอธิษฐานรับถึงคุณสีพระลัตตนาตาตยเกิดเป็นกู๊กโลรนนเ่เราก็ได้เก็ฑรับวิชามาอีกหนึ่งเล่มนะผมตายเอา้ามึงมาทำไมเนี่ยครับอาจารย์คนระับเอา้า กระต่ายผมมาจากใต้ดินโอ้คาถานี้สาม,มารถสิงสัตว์ได้ผมยังไม่ไปทางไหนวะอ๋อไปข้างหลังผมชอบเดินออกนอกกกอบครับผมอเอ้า,อาทำไมซอยอีกครับผม เอ้าเยี่ย <Saint> กี้ผมว่าผมบังคับดีนะอ่าชนอย่าชนเออเราเป็นคนกรุงเทพชนไม่ได้ซอยยิบไปชนจนได้กูบังคับกากมากเลยอ้าเสียโจรเลยนะผมก็ต้องแก้สมการสิครับไม่ใช่ละ เดินไม่สะดวกเลยไอ้สองไอ้ดีเดินสะดวกเลย <c oughs> นี่เดี๋ยวรอเอานี่เพื่ออัพเลเวลทางนี้เป็นได้ปหมบางทีคนเราก็ต้องเดินนอกกรอบบ้างนะผมเออตามกรอบมากไม่ดีครับผมนอกกรอบนี้ไปทางไหนครับเนี่ย <c oughs> นั่นงไงครับผมถึงเร็วกว่าเยอะเลยครับเช็ค,คอยเดี๋ยวไปทางไหนวะอ๋อไปพบอาจารย์ทางนูนะ้นน่ะคัว่าเดินมาทางเดิมยังเร็วกว่าเลย <c oughs> <c oughs> แปลกมากอะเออแล้วใครเนี่ยโหม้โหทหังนี้ แปลงต่อเลยไม่สนใจอ่านหมุมแปลไม่ได้ถ้าแปลได้พยายามแปลให้แล้วกันนะม,มันเช็คพอยต์บ่อย,อย่างวะแล้วพูจะเสียเวลาเช็คทำไมข้างล่างครับมีศัตรูมาสี่ตัวบนอะไรมันวะได้ครับมึงจะเฮ้ โอ้โอ้โองวิ่รลดไปสองดวงเลยหัวใจแม่งประมาณไม่ได้แล้วสิโหไม่เท่แล้วครับพาร์ทนี้ผมแป๊กไปหลายรอบแล้วนะนี่ครับรอคราวนี้เท่ครับน้อง โอ้ยากกว่าน okay, okay. okay, ี้มีอีกไหมโอเคครับผมเติมเลือดให้เต็มก่อนก่อนเอาไว้บู้ต้องเช็คหน้าเช็คหลังให้ดีก่อนนะไอไก่ไก่ผมคิดไอเดียแล้วครับผมถ้าเราเป็นไก่เนี่ยมันจะไม่สงสัยนะครับผมถ้าเราไป กะตากะตากระตากระตาเฮ้ยข้างล่างมีเพื่อนไก่เราขอเสียเวลาทีหนึ่งครับอู้นูนูนูเอ้าแล้วไก่มันไม่บินเหรอวะไก่มันไม่บินนี่ไง มีสมเกาหลีตังปุยจับตาแปลงที่ฟันคู่ตรงนี้มีองค์บากหนึ่งรูปนะอ๋อพอดีเลยสเตลล์รู้สึกผมยังหวงเก็บของเต็มไปแล้วนะผมสุ่มซุ่มซุ่มไม่ถึงยังงวะผมว่ายังไม่ถึงนะต้องซุ่มกอนมา นนั่ไหนเห็นกูลแล้วเหรอเฮ้ยเอาเฮ้ยโหลืมไปครับผมไม่มีคาถานะ แล้วคราวนี้ผมสัญญาครับสเตลคิวจริงๆแล้วเสียงอะไรวะบ่้ลอะไรมันวะหันลออหนลังไว้ดิเออหันหลังไวอุ้งก็ตายไม่โดนอุ้ยบางอาจรับบางอาจรับางอาจ,าอาจ,าอาจทิมทิมตูดผมไปดีนึงไม่ได้ผมกะจะโนดาเมจแล้วเนี่ย กดแอดทูสปิน <Private> ก <paying liksom spin> ูใช้มาตั้งนานแล้วมึงมาสอนกูเนี่ยนะโอเคครับผมก็จบไปแล้วหนึ่งมิชชั่นนะผมโอเคจบไปแล้วครับผมกับหนึ่งหนึ่งด่านนะผมก็เจอกันพาร์ตต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับผมอบคุณครับ